และแล้วก็ถึงคราวที่เจ้าหญิงจะไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยอีกต่อไป เพราะรอบนี้ Princess Peach อีกหนึ่งไอคอนประจำวงการเกมคู่กับ Mario มาช้านาน จะมีเกมเป็นของตัวเอง แต่มาในธีมแบบโรงละคร ทำให้จะได้แสดงนำในหลากหลายบทบาท ที่เหมือนเป็นการรวมเอาอารมณ์แบบฮีโร่หญิง ผสมกับการเปลี่ยน costume ที่ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่แปลกใหม่น่าสนใจไม่น้อย ก็มาดูกันว่าจะสามารถสร้างชื่อให้โด่งดังพอที่จะกลายเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ประจำจาก Nintendo ได้หรือเปล่า ใน Princess Peach Showtime Review แน่นอนว่า Princess Peach Showtime จะมี setting หลักอยู่ในโรงละครที่ชื่อว่า Sparkle Theater โดยหลังจากที่เจ้าหญิงมาถึงไม่นาน โรงละครแห่งนี้ก็ถูกครอบงำโดยความมืดมนจากมาดามเกรฟและลูกสมุนของเธอ และด้วยจิตใจมุ่งร้ายที่ไม่มีใครขัดขวางนี้ เจ้าหญิงพีชของเราพร้อมด้วยความช่วยเหลือของสเตลล่า ภูตนางฟ้าที่มีพลังแห่ง Sparkle หรือพลังจรัสแสง ก็ต้องรับภารกิจผ่านการแสดงฉากต่างๆ จัดการกับเหล่าร้ายและช่วยเหลือนักแสดงที่ถูกจับตัวไป พร้อมกับฟื้นฟูแสงสว่างกลับคืนมาสู่ Sparkle Theater ด้วยเนื้อเรื่องหลักที่ดูธรรมดา แต่ใน Showtime ก็รีบพาผู้เล่นเข้าสู่ฉากต่างๆในละคร ที่จะมีทั้ง setting ธีม และเรื่องราวย่อยๆ เป็นของแต่ละเรื่อง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ให้อารมณ์ของละครเวทีทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฉากด้วยม่านแดงสุดอลังการ หรือฉาก foreground background ที่ทำออกมาเหมือนเป็น prop ประกอบฉากการแสดง แต่ก็ถ่ายทอดเรื่องราวของแต่ละฉากแต่ละเหตุการณ์ได้ดีทีเดียว และยิ่งบวกเข้ากับ acting ของเจ้าหญิงที่อินไปกับแต่ละบทบาทด้วย ก็ยิ่งช่วยเพิ่มความ immersive เข้าไปใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นหรือดราม่า แต่น่าเสียดายว่าไม่ได้ใส่เสียงพากย์เข้ามาเลย ไม่ว่าจะเป็นฉากคุยหรือ cutscene มีแค่พวกเสียงอุทานเป็นคำๆเท่านั้น
うん。うん。
Progression หลักของเกมประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง คือการเลือกเข้าไปเล่นในแต่ละด่าน ผ่านล็อบบี้ของโรงละคร ที่เปรียบเสมือน hub กลาง ที่จะค่อยๆ ถูกเปิดทีละโซน หรือทีละชั้น จากการที่เราเข้าไปเล่นด่านต่างๆ และเก็บอัญมณี Sparkle เพื่อปลดล็อก boss fight ของแต่ละชั้น และนอกเหนือจากการผ่านด่านปกติแล้ว ตัวเกมยังมี Collectible ให้เราตามเก็บ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ โบ หรืออัญมณี Sparkle ที่จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งด่าน ที่มีตั้งแต่ตามเนื้อเรื่องและที่ถูกซ่อนอยู่ ที่ก็พอจะเพิ่ม Replay Value ให้ผู้เล่นกลับมาเล่นด่านเดิมๆ เพื่อเก็บให้ครบอยู่บ้าง นอกจากนั้นเรายังสามารถใช้เหรียญหรือค่าเงินในเกมมาซื้อชุดให้เจ้าหญิงและสเตลล่าได้ ที่แอบเสียดายว่าเป็นแค่ pattern ของชุดหลักของเจ้าหญิง และสีของสเตลล่าเท่านั้น การเล่นหลักๆของเกมนอกเหนือจากกระโดดแล้ว ก็คือการให้ใช้พลังของสเตลล่าโดยขณะที่เรายังสวมชุดเจ้าหญิงอยู่นั้น การกดปุ่ม B เปรียบได้กับ action หลักที่ไม่ใช่แค่ใช้พลังเวทมนต์คลายสะกดผู้คน แต่ยังใช้เพื่อมีปฏิสัมพันธ์กับฉาก ไปจนถึงการใช้ต่อกรกับเหล่าศัตรูได้อีกด้วย แต่หัวใจหลักจริงๆของเกมก็คือ mechanic ของแต่ละ costume หรือแต่ละชุด โดยหลังจากที่เจ้าหญิงเปลี่ยนชุดด้วย Sparkle Podium แล้ว ทั้งวิธีการเล่น ฉาก การเล่าเรื่อง และ gameplay จะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังเล่นเป็นบทบาทอะไรอยู่ ที่มีมากมายหลากหลายมากๆ ตั้งแต่นักดาบก็จะทำการโจมตีด้วยดาบเป็น combo หรือนักสืบที่จะเป็นการใช้แว่นขยายสำรวจสิ่งต่างๆ ที่บอกเลยว่าทั้งเซอร์ไพรส์และผสมรวมทุกอย่างมาได้อย่างลงตัวทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Action Adventure Platformer หรือ Puzzle แก้ปริศนาไปจนถึงมินิเกมส์กดปุ่มตามจังหวะ ข้อสังเกตหลักก็คือตัวเกมเน้นไปที่ความหลากหลายของการเล่นแยกตาม costume และธีมของแต่ละบทที่มีหลากหลายมากๆ แต่แม้จะมีเยอะ แต่แต่ละแบบนั้นไม่ได้มีอะไรลึกซึ้ง แค่เหมือนเป็นกิมมิคผิวเผินเท่านั้น เหมือนเอาหลายๆเกมที่เน้นผู้เล่นกึ่งๆ casual มารวมกันแล้วครอบด้วยธีมหลักมากกว่า ส่วนที่ทำให้ Princess Peach Showtime ท้าทายขึ้นมาบ้าง ก็คือการตามเก็บ Collectible ตามฉากที่บางอันนั้นก็ challenge มากๆ แถมส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถย้อนกลับไปเก็บได้ต้องเริ่มด่านนั้นๆใหม่เลย งานภาพในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์ ทั้งจากแฟรนไชส์ Mario และธีมแบบเจ้าหญิงพีชไม่ว่าจะเป็นสีสันสดใส และเอฟเฟกต์หวานๆ ที่หนุ่มๆ ก็เล่นสนุกได้ และส่วนที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ก็คืออารมณ์ของละครเวที ที่ถือว่าช่วยให้งานภาพที่ธรรมดา ดูมีกิมมิคและตื่นตาตื่นใจทุกครั้งเมื่อได้ไปเยือนด่านใหม่ๆ และส่วนที่น่าผิดหวังที่สุดของเกมก็น่าจะเป็น performance ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจากค่าย Nintendo เอง ตั้งแต่ frame rate ที่แม้จะ target อยู่ที่ สามสิบ เฟรม per sec แต่ก็แทบจะไม่ถึงเลย โดยเฉพาะเวลาโหลดหรือเอฟเฟกต์เยอะๆ ก็ drop จนกระตุก ยังดีว่าจังหวะการเล่นหลักๆ ถือว่าไม่ได้กระทบมากนัก รวมไปถึงความคมชัดที่บางจังหวะยังเห็นรอยหยักชัดเจน ซึ่งหากทำ performance ให้ดีกว่านี้หน่อย โชว์ของเจ้าหญิงน่าจะ smooth กว่านี้เยอะ ส่วนงานด้านเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ตามมาตรฐานแฟรนไชส์ที่ทั้งน่ารักและอมยิ้มได้ตลอด ยกเว้นแค่เรื่องที่เสียดายว่าไม่ได้ใส่เสียงพากย์มาให้ในจังหวะสำคัญสำคัญ Princess Peach Showtime นำเสนอความอลังการดาวล้านดวง ด้วยการผสมระหว่าง platforming และเกมผจญภัย ผ่านธีมแบบละครเวที พร้อมตัวละครระดับ iconic อย่างเจ้าหญิงพีช แถมยังใช้การเล่าเรื่องและการเล่นที่ปรับเปลี่ยนตามเรื่องราวของแต่ละฉาก แต่ละเรื่องผ่าน mechanic ในการเปลี่ยนชุด costume ที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัว และน่าจะสดใหม่ตลอดทั้งเกม แต่แอบเสียดายว่า gameplay ที่มีหลากหลายของเกมนั้น ดูผิวเผิน casual เกินไปหน่อย และ pacing ของเกมที่เนิบๆตั้งแต่ต้นจนจบ และข้อสังเกตหลักก็คือด้าน performance ที่ลดทอนเสน่ห์ของเกมลงไปเยอะ เอาเป็นว่าใครที่มองหาเกม Action Platformer บนเครื่อง Nintendo Switch เกมนี้อาจจะยังไม่ใช่ตัวท็อป แต่หากใครคือแฟนพันธุ์แท้ของเจ้าหญิงพีชหรือแค่มองหาเกมชิลๆเพลินๆ เล่นได้ทุกเพศทุกวัย มีกิมมิคใหม่ๆตลอด แต่ก็ไม่ได้ลึกมาก Princess Peach Showtime ก็น่าจะช่วยฆ่าเวลาได้อยู่ ในช่วงที่เกม Exclusive ของ Switch ไม่ได้เยอะและตึงเท่าไหร่อย่างช่วงนี้ และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Princess Peach Showtime พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ